ไปยังเนี่ยถึงยัง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับถ่ายรูปก่อน
ไอ้อ้วนทำอะไร
อะไร
หาพี่ย่ามีทำอะไรเนี่ย
นี่พลอยไงเพื่อนเก่าเราไงพลอย
เฮ้ย เฮ้ยกอดน้องเขาอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวเขาเขารังเกียจรู้เปล่าว่าเป็นขี้กากที่หัว
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขารังเกียจมากอย่าไปกอดเขาสงสารเขาคุณเป็นเดียว
เดี๋ยวผมโทรหานะที่ครับ
โอ๊ยโอ๊ยฮัลโหลเออคน
เออวางหูเลย เอางานก่อน
โอ้อะไรเนี่ย
อะไร ผมรอคุณกี่โมง
คุณผมเดินมาแล้วผมเดินมากับคุณนี่แหละคุณเป็นดาราผมเดินมาตามหาพี่ย่าอยู่ไหนเนี่ย
ก็พี่ย่าวันนี้ไม่ยอมมาทำงานเห็นเขาบอกว่าอยู่ร้านนู่นไอติม
ร้านอะไร ร้านไอติมอะไร
ไอเป็นไอติมเอ่อชื่อร้านอะไรนะ Snow Tea Thailand แปลว่าอะไรรู้ป่ะ
แปลว่าอะไร
น้ำแข็งสามไทยแลนด์
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านไปดูดีกว่าว่าใช่หรือเปล่านี่ร้านนี้ไงนี่อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไรอ่านก่อน
แปลว่าอะไรวะ เฮ้ย Snow Tea Thailand Korea โอ้โหยากละ
เร็วเร็ว
ดิเซน
เอ้ยไม่ใช่
อะไรวะ
อ่าเรียกเจ้าของร้านเลยพี่ย่า
เดี๋ยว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 ร้านนี้มีดารามามากมาย
เราหน่อยมา
แวะหน่อยพรีเซนเตอร์นี่
ของเรา โอ๊ยพี่ย่า
ออริโอทำไมเราไม่ได้มาวันนั้นน่ะฮะ
ฮะ
ทำไมเราไม่ได้มาเนี่ยเขามาเนี่ย
แจ็ค
นะเพราะอะไร
ทำงาน
เดี๋ยวเปลี่ยนเรื่อง เนี่ยมาริโอเข้ามาร้านกันสวัสดีก่อนสวัสดียัง
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ
เออเออ
พี่ย่าพี่
แล้ว
พี่
ย่า
เนี่ย
ย่า
ทำไมไม่ไปทำงานคะสวัสดีค่ะพี่ย่า
บอสเขาสั่งมาเนี่ยสวัสดีครับพี่ย่าทำไมไม่ยอมไปจัดรายการเพราะอะไร
ทำไมก็เบื่อขี้หน้าแจ็คนี่พูดเรื่องจริง
พี่ย่า
เดี๋ยวนี้มีธุรกิจใหม่แล้วก็ลืมรายการ
ขอพักบ้าง ไม่ลืมไม่ลืมวันนี้แค่อยากมาดูแลธุรกิจนะคะร้าน Snow Tree
มีอะไรอะไรยังไงคะ
เคยมากินแล้วร้านนี้
เป็นยังไงคะ
เป็นไง
ฮะ
เป็นไง
วิ่งออกจากร้านแทบไม่ทัน
เพราะอะไร
คนเยอะมากช่วงกลางวันอะไรเงี้ย
เออ ร้านนี้คืออะไรคะ Snow Tree คืออะไรคะพี่
เออ
ร้าน
ย่า
Snow Tree คือปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งใช่ไหมแต่ว่าเกล็ดน้ำแข็งของเราเนี่ยเราทำจากนม
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ใช่มันก็เลยกลายเป็นเกล็ดหิมะแล้วก็มันจะมี
อ๋อ
อืม
รสต่างๆมีสิบสองรสด้วยกันนี่เดี๋ยวไปนั่งกินกัน
ร้านพี่ย่าน่านั่งอ่ะสบายๆโล่งๆโปร่งๆ
เออก็อยากให้แบบนะมาจากที่ร้อนๆเรามากินอะไรเย็นๆก็นั่งแบบสบายๆ
อืม
จริงจริง
ไม่ต้องแบบแต่งอะไรเยอะแยะ
โอเค
นะฮะ
เออมานี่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 
อ่ะ
อันนี้อะไรคะ
สตรอเบอรี่ snowflake
อ๋
แปลว่า
อ
สตรอเบอรี่ snowflake ก็แปลว่าสตรอเบอรี่หิมะ สดชื่น
flake แปลว่าเกล็ด
เกล็ด
เอาเหรอ
snow หิมะเกล็ดหิมะเออ
ทำไมไม่
เออกินไหมชอบกินสตรอเบอรี่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยแต่ว่านี่สตรอเบอรี่นำเข้าจากเกาหลีนะ
ไม่กินหรอ
เกาหลีเลยเหรอ เอาบนเลยนะฮะ
แม่ของน้องเคชิมเลยกิฟ
เออกินกิน
เมนูนี้นะแต่อย่างอย่างที่บอกคือว่าสตรอเบอรี่เนี่ยจากเอ้ยอย่ามาแย่งช้อนพี่พี่รังเกียจ
หัวหมดเลย
เจ้าของร้านเจ้าของร้านพูดดีๆใน
เอ้าพี่อะ
โอเค
รายการ
อ่ะต่อต่อ
สตรอเบอรี่นำเข้าจากเกาหลีจริง
อืม
ลูกมันจะแบบแป้งๆคือถ้าแต่ไม่ใช่หน้าสตรอเบอรี่ในเมืองไทยจะหายากใช่ไหมมาร้านนี้รับรองได้กินตลอดปีสตรอเบอรี่อร่อยรัง
พี่ย่า
อะไรคะ
อันนี้พูดจริง
เลิศนะ
อร่อยอ่ะเมื่อกี้หนูยังไม่ได้ชิม
แล้วก็มีมีไอศครีมวานิลา มีถั่วแดง มีอัลมอนด์ slice แล้วก็มีซอสเป็นเป็นน้ำของสตรอเบอรี่
นี่หนูให้คุณผู้ชมดูก่อน อันนี้มันเป็นนมที่
ใช
อ่า
ทำเป็นเกล็ดหิมะ
่ ใช
ซึ่งอยากจะบอกว่าปกติกิ๊บเป็นคนไม่กินนมแต่กินอันเนี้ยไม่รู้สึกเลยว่าแบบ
่ อืม
ก็ดูออกเราไม่กินนม
ไอ้แจ็คเบาหน่อยเบาหน่อย
ดูออกไม่ แค่จะบอกเฉย
ไม่อันนี้คือแบบกลมกล่อมอร่อยมากเหมือนอะไรรู้ป่ะ
เราเป็นคนไม่กินนม
อืม
feel เหมือนแบบเวลาเหมือนเวลาเราไปต่างประเทศแล้วเรากินแบบ
กินหิมะ
แหม
เออ
แต่อันนี้เป็นหิมะแบบเข้มข้นนิดนึง
ลองไม่ออกทีวีที่อะลองไม่ออกทีวีจะพูดไงนี่เป็นพี่ย่าไงเลยชมเขา
เฮ้ยโกรธอะไรพี่ย่าพี่
โธ่
เออนั่น
ย่า
อ่ะผมเนี่ยไม่ชมผมพูดตรงดู
น่ะดิโกรธอะไรกัน
เหมือนว่าอร่อยเลย
หวานอ่ะ แล้วมันดี ไอตัวเนื้อเกล็ดมันนุ่มอ่ะ
เออ
เมนูที่สอง Mango Snowflake
ไม่ต้องพูดมากค่ะพี่ย่าหนูกินก่อน
มะม่วง
เออก็แค่พูดว่าน้ำแข็งไก่ไอ้มะม่วงเออ
มะม่วงมะม่วงน้ำดอกไม้
อุ้ย
ก็พูดไม่ใช่สโนว์เฟดใคร
เออ
ไม่
จะรู้ผม
อร่อย
เอา
ยังงงเลยไม่ใช่สโนว์เฟด
ทุกคนเขารู้ทุกคนเขารู้หมดยกเว้นไก่คนเดียว
เมื่อกี้แปลให้ฟังแล้วว่า snow แปลว่าอะไร flake แปลว่าอะไรเออเดี๋ยวตบเปี้ยงเลย
ทำได้ดิเจ้าของร้านทำได้ดิยิ้มแย้มไว้ เนี่ยโอ้โหเจ้าของร้านตบแขกแล้วอ่ะ
อุ้ยพี่น่าอร่อยมากเลยอ่ะ
ชิมหรือยัง
กินไปแล้วลองกินดูดิมะม่วงอร่อยมาก
อ๋อ
มานี่ต่อไปเมนูที่สามอันนี้เป็น
ด่ากูปะเนี่ย ด่าคนทั้งบ้าน
signature ของร้านเลยอันนี้ขึ้นชื่อที่เกาหลีนะคะอินจองมี snowflake
อะไรนะ
อินจองมี
แต่อันนี้คือดังมาก
ก็ภาษาอินจองมีทำจากแป้งอะไรนะเขาเรียกต็อกโบกีต็อกโบกีใช่
ตอโบเกีย ตอโบเกีย
แล้วเขาก็โรยด้วยเนี่ย
อันนี้เซโอโอ้
ผงถั่วเหลือง
เออกินแล้วกินกินแล้วเป็น
ใช่อันเนี้ยเมนูเนี้ยดังมากใน
มีไม้ฟัน
เกาหลี
เกาหลี
นะ
เฮ้ยแจ็คเบาหน่อยกินได้
เป็นขนมขึ้นชื่อของเกาหลีถ้าไปต้องกินโปรโมทหน่อยได้ปะ
บอกเลย
มีสามสาขา
มีที่ไหนบ้างคะ
โอ้โห
มีที่เอสพลานาดมีที่ทองหล่อสิบสามนะแล้วก็มีที่เมเจอร์รัชโยธิน
อีกที่หนึ่ง อ๋อ
อืมไปทานกันได้
แต่ตอนนี้วันนี้เราอยู่ที่อุ้ย
เอสพลานาด
เอสพลาทำไม
เพิ่งมาร้านไง
ถอดทำไม
ทำไมอ่ะ
ร้านเพิ่งเปิดร้อน
อ๋อทำไมแจ็คเหงื่อแตกแล้วกินของเย็นนะ
เออไม่เพราะว่าแบบกินแล้วแบบมันแบบมันทนไม่ไหวไงมันแบบแซ่บ
พี่อยากให้แบบแข่งกันแต่งหน้าได้ป่ะแต่งท็อปปิ้ง
อ๋อ
ดีไหม แล้วถ้าเกิดใครแต่งได้น่ากินที่สุดโดยให้คุณผู้ชมเนี่ยโหวตกันเข้ามา
อ่ะได้
ถ้าใครแต่งได้น่ากินเนี่ยไม่มีรางวัลนะคะแต่คนที่แพ้ค่ะโดนลงโทษ
อ่ะ ลงเขาเหรอ
เออ
เอาเป็นถ้าตื่นมาคุยก็เป็นตัวทีไหม ผมทีหนึ่งคุณทีสอง
เออเอาอย่างนี้
ได้
เอาไหม
บอกคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราจะให้สองคนนี้แต่งหน้า
ใครโหวตให้กิฟเดี๋ยวมารับยี่สิบบาทหลังรายการ
Snowflake
โอ้โหเล่นแนวนี้
ให้โหวตให้แจ็คทีหนึ่งโหวตให้กุ๊กกิ๊บทีสองนะคะ
เขาก็โหวต
ค่ะ
ส่งมาที่สี่ตองเก้าเก้าเจ็ด
โหวตให้ผมผมให้กินฟรีตลอดชีวิต
สี่ตองหนึ่งเก้าเก้า
ร้านนี้
เกี่ยวไหมเนี่ย
เจ็ดส่งมานะคะที่สองนะกุ๊บกิ๊บรักมากเลยให้สองนะไปเลยไปเลย
ไปไปเร็วพร้อมแล้ว
โหวตให้ผมนะครับทีหนึ่งทีหนึ่งนะครับโหวตเลย
ให้กุ๊บกิ๊บที่สอง
ที่สองกุ๊บกิ๊บ
โอ้ยโทษทีเฮ้ยโอ้โห ขอโทษ โทษที
อ่าเล่นนะเล่นนะ
เบาหน่อย เอ้ย
ว้าย
จ๋า
โอ้โห อย่างของแจ็คเนี่ยบีบทุกอย่างเข้าในปากแล้วให้มันไปรวมกันในท้องดีกว่าไหม
พี่ยาพี่ยานี่แจ็คเองค่ะพี่ยา
พี่อยากเกลียดอะไรผม
นี่ นี่มีแบบ แจ็คทำให้ร้านพี่ยาดูไม่น่ากิน
จิ้มคาราเมล
แจ็ค
เนี่ยการแข่งขันวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะที่หนึ่งแจ็คโชว์ผลงานหน่อย
อ่า ของผมขอโชว์ผลงานหน่อยนี่ซูมเข้ามา
โอ้เห็นไหมมันสวยเพราะสตรอเบอรี่ที่พี่วาง
ความอร่อยคือวัตถุดิบตรงที่ว่ามันเป็นภูเขาไฟเอ่อฟูจิที่ระเบิดออกมาแล้วมี
เขาอยู่เกาหลี
แต่
อ่ะไปไปต่อไม่ถูกเลย
คนเกาหลีไปกินที่ญี่ปุ่น
เขาไม่เอากัน
กำลังจะไปแฟรนไชส์นี่นะ
เขาไม่ไป
แล้วเดี๋ยวละลายอ่ะต่อไปนะคะที่สองก็กิฟค่ะ
เฮ้ยเกาหลีมีภูเขาไฟวะ
นี่ของกุ๊บกิ๊บค่ะอันราดนมให้นิดนึงนี่
มาจบเพิ่มความหวาน
เฮ้ยพอแล้วดิหมดเวลาคือหมดเวลาดิ
เอาก็หมดเวลาแล้วไง
เพิ่มความหวาน
สูงหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ดูหน้าเจ้าของร้านก่อน
แล้วเธอมาอ่ะ ที่สองกุ๊บกิ๊บ อาอา อาเอาป้า
แต่ไอ้ของว่าอะไรมือหน้าทีม
ยิ้มอ่ายังไงคะพี่ย่าถ้าทุกคนอยากจะมากินอะไรต้องทำยังไงคะ
โหวตเลยทีหนึ่งให้ผม
ใช่ที่สองให้กุ๊บกิ๊บแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ
ที่สองให้กุ๊บกิ๊บค่ะ
อยากที่จะเห็นหน้าตาก่อนเข้าไปดูในอินสตาแกรมได้นะคะ at snowtree underscore thailand หรือว่าเข้าไปที่ Facebook Fanpage ได้นะคะ
ค่ะ
snow tree thailand แล้วก็มีแอดไลน์ได้ด้วยที่
อ่า
snow tree thailand เช่นกัน
เอาละส
เอ อ ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่
ที่
ิ
ง
สองที่สองของกุ๊บกิ๊บดีกว่า
ผมให้โหวตละร้อยโหวตละร้อยเอา
ไม่ตายแล้วจะโหวตให้ใครดีอ่ะ
โหวตให้กิ๊บ
ที่หนึ่งหรือที่สองดีนะ
เออมันดูเท่ากันเลย
สองคนนี้โหวตด้วยนะ
คุณเป็นพิธีกรได้ไหมครับ
คือมันดูไม่น่ากินทั้งคู่
มันดูมันดูพอกันเลยอะ
เดี๋ยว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 คุณมันน่ากินอยู่นะแต่บอกก่อนนะคะนอกจากสามสาขาแล้วเนี่ยตอนนี้ทางร้านเนี่ยเขากำลังออกบูธอยู่ด้วยนะที่สยาม
น่ากินพี่น่ากิน
ครับ
พารากอนค่ะสามารถไปอุดหนุนกันได้ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
เอางี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถที่จะไปทานได้ฟรีด้วยเราจะจะแจกทั้งหมดสิบรางวัลสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณจะต้องโหวตให้ฝั่งที่คุณคิดว่าน่าจะชนะเพราะตอนนี้เราจะให้ทุกคนโหวตมานะครับ
อืม อืม
ขอร้องแล้วครับโอ้โหชนะไป
ถ้าคุณเชียร์ กิฟ
โอ้โหเก็บ
เถอะชนะไปเถอะถ้าได้อย่างนี้แล้ว
ไม่ไม่อยากจะโดนตำโต้ในวันนี้ว่ามีธุระ
อ่า ถ้าคุณเชียร์แจ็คพิมพ์ทีหนึ่ง
ครับ
เชียร์กุ๊บกิ๊บพิมพ์ทีสองส่งมาที่
ทีม สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ดใครได้คะแนนน้อยกว่านะครับ
ทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่ง
จะต้องถูกลงโทษ
ทีหนึ่ง
เออ
จะต้องถูกลงโทษในช่วงท้ายรายการเราจะตัดคอใช่ไหม
ที่สองค่ะ
ก็
เบาหน่อยเบาหน่อย
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังอยากให้เป็นพิธีกรไหม
ขนาดนั้นเลยฮะเราจะฆ่าพิธีกรเลยนะ
แต่ถ้าฝั่งไหนชนะนะฮะฝั่งไหนชนะก็ตาม
ก็ไม่มีอะไร
คนคนที่ส่ง เอส เอ็ม เอส ที่มาเชียร์ฝั่งนั้นเนี่ย
ใช่
จะได้กินฟรีสิบรางวัลที่
สิบรางวัลเลย
Snow Tree Thailand สาขาเอสพลานาดชั้น เอ็ม นะครับ
อ่า
อะไร
เอาละครับหลังจากที่เราให้คุณผู้ชมเนี่ยโหวตกันเข้ามานะฮะว่าระหว่างกุ๊บกิ๊บหรือว่าแจ็คใครนะฮะตกแต่งหน้าไอศกรีมได้สวยกันนะฮะ
ช่วยด้วย แจ็ค ทีหนึ่ง
รายชื่อที่ผมจะประกาศนะฮะคือรายชื่อของผู้ที่ได้คะแนนโหวตน้อยที่สุดในวันนี้
คือคนแพ้นั่นเอง
เป็นคนแพ้นั่นเองนะฮะและตอนนี้ผลคะแนนทั้งหมดอยู่ในมือผมแล้วครับ โอ้ตาย ยิ่งใหญ่มากนะฮะและผู้ที่แพ้ผลโหวตในวันนี้ได้แก่ คุณ คุณคุณแจ็คครับ เฮ้ยมันไม่ออกวะ
เออ เออ ส่วน ส่วนใครที่ไม่ได้โหวตแจ็คแต่ว่าโหวตกุ๊บกิ๊บเนี่ยครับคุณจะได้มีโอกาสไปรับประทานนะฮะ
รับประทาน
ขนมสโน
สโนทรี
สโนทรีไทยแล
ฮะ
นด์นี
ที่สาขาเอสมานานนะฮะ
่ ชั้น เอ็ม นะครับ
ใช่
คลิปรวดเร็ว
ทันใจ
ไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เล ย
Woody Talk Channel กด
เร็วๆ
subscribe ด่วน
subscribe ตรงนี้
เอากดสิเอายังไม่กดเขายังไม่กดกด
กด
โอ๊ย
กดกด
จันเย็นจันเย็น
เหมือนโกรธเขาแล้วนะไม่น่ากด
กด